พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ มารู้จักกับร้านที่ 2 กับพ่อลูกปั่นโป
ปั่นโป
ผมแนะนำเลยร้านนี้ชื่อว่าร้าน
ครับ
Ryoshi Sushi นะครับร้านนี้เนี่ยมีถึง
ครับผม
5 สาขานะนิก
โอ้โหเยอะมากเลยป้า
สาขาของเขานี่อยู่ที่ลาซานเอเวอนิวนะครับ
ครับผม
แล้วก็อยู่ที่เกตเวย์เอกมัยเกตเวย์บางซื่อ
ครับ
I am Chinatown
ใช่ครับแล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือซีคอนศรีนครินทร์นั่นเองนะครับผม
ต้องบอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่เขาคัดสรรวัตถุดิบอาหารญี่ปุ่นแบบคุณภาพเลยนะ
ครับ
แล้วก็พัฒนามาคิดค้นสูตรอาหารใหม่ๆมาเสิร์ฟให้กับลูกค้าของเขาครับผม
ใช่แล้วล่ะครับโปรโมชั่นที่วันนี้นะถ้าลูกค้าเนี่ยหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยไปนะครับไปที่ร้านนะและแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World หรือว่ามาจากพ่อลูกเล่งหงเนี่ยคุณก็จะได้รับไปเลยลดราคาอาหาร 10% เฉพาะรายการที่สำหรับอาราคาเท่านั้นนะครับผม
ครับผมมีอะไรเด็ดๆบอกมาเลย
วันนี้เนี่ยนิกก็จะยกตัวอย่างสัก 5 เมนูแล้วกันนะฮะจะได้แบบเป็นออเดิร์ฟเซิร์ฟให้ได้เรียกน้ำย่อยกันหน่อยนึง
ครับผม
นั่นก็คือเป็นเรียวชิพาราไดซ์โลนั่นเองนะฮะอันนี้เป็น signature ของทางร้าน
โอ้โหหน้าเจี๊ยะมากเลย
เป็นโลของทางร้านที่ชื่อร้านแล้วบอกเลยเด็ดแน่นอน
ครับผม
แล้วว่าจะมีวากิวโฟกาโลครับ
โอ้โหวากิวอ้วชอบมากเลย
โอ้ดีมากเลยหรือว่าจะเป็นแซลมอนโมริโดมบุริและอันที่ 4 ครับก็จะเป็น trio แซลมอนซาซิมิก็คือมีซาซิมิ3อย่างด้วยกัน
โอ้โห
แล้วปิดท้ายด้วยสุกี้ยากิวากิ
บอกเลยว่าคุณภาพแบบนี้นะครับทางร้าน
ว
Ryoshi Sushi เขาบอกว่ามีถึงวันที่ 11 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ
ครับถ้าใครสนใจนะฮะอยากจะไปทางร้านนะครับสามารถติดต่อได้ทางนี้เลย